If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
สื่อออกมาวิเคราะห์ปืนใหญ่ควรคว้าตัวโอซิมเฮน ดีนโจนนักข่าวชื่อดังออกมาวิเคราะห์ว่าในสถานการณ์นี้ปืนใหญ่ควรที่จะต้องคว้ากองหน้าอย่างโอซิมเฮนเข้ามาร่วมทีมให้ได้ ในกรณีที่น่าสนใจที่สุดอาจเป็นปืนใหญ่ต้องรอดูว่าพวกเขาจะใช้จ่ายได้มากแค่ไหน แต่ในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องคิดอย่างจริงจังว่า พวกเขาต้องการกองหน้าอีกคน เพื่อปิดช่องว่างกับทีมแมนซิตี้ไม่มีใครดีไปกว่านี้อีกแล้ว ที่พวกเขาสามารถมองหาได้ สำหรับอีวานโทนี่จะมีค่าตัวอย่างน้อย 60 ล้านปอนด์และอาจสูงถึง 70 ล้านปอนด์เขาเก่งมาก แต่โอซิมเฮนดีกว่ามาก นี่คือนักเตะที่สามารถยกระดับคุณได้ และทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้จริง หากคุณสามารถหาเงินเพื่อคว้าตัวนักเตะได้ มันก็เป็นสิ่งที่ปืนใหญ่ควรทำอย่างแน่นอน และผมแน่ใจว่าจะทำมัน เขาจะเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งอย่างแท้จริง และช่วยให้พวกเขาแข่งขันในช่วงหลังของเกมแชมเปี้ยนลีกได้ด้วย กัปตันปืนโตขอโฟกัสแค่ปืนใหญ่ ไม่สนใจเรือแพ้ มาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมปืนใหญ่ ไม่ได้สนใจความปราชัยล่าสุดของทีมแมนซิตี้เพราะต้องการโฟกัสทีมตัวเองเป็นหลักก่อนเจอกันในนัดต่อไป ปืนใหญ่ทำคะแนนไล่จี้ทีมแมนซิตี้เหลือ 2 คะแนน หลังบุกชนะทีมบอร์นมัธ 4-0 ในนัดล่าสุด ในขณะที่เรือใบสีฟ้าเกิดพลาดท่าแพ้ทีมหมาป่า 1-2 และทั้งสองทีมต้องเจอกันอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม แต่ก่อนถึงเกมสำคัญที่เอมิเรตสเตเดียม ทีมปืนใหญ่ต้องออกไปเยือนลองในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ซึ่งมาร์ตินโอเดการ์ดมองว่าสำคัญไม่แพ้กัน เขากล่าวว่าเราจำเป็นต้องโฟกัสที่ตัวของเราเองในลีกนี้เป็นลีกที่ยากมาก คุณสามารถพูดได้เลยว่าทุกทีมสามารถชนะกันได้หมด และคุณจำเป็นต้องเฉียบคมต้องพร้อมในทุกเกม และในตอนนี้ก็เป็นช่วงโปรแกรมที่ยุ่งทีเดียว เราต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักสำหรับสัปดาห์ต่อไป ผมคิดว่าทุกเกมเป็นเกมใหญ่ อันดับแรก เรากำลังมีแชมเปี้ยนลีก และจากนั้นต้องเตรียมพร้อมสำหรับนัดนั้น พบกับทีมแมนซิตี้ทุกเกมสำหรับเราเป็นเกมใหญ่หมด จับตาอนาคต4แข้งดังของปืนใหญ่ ที่จะหมดสัญญาในปี 2024 ในช่วงปี 2023 ปืนใหญ่ ได้ขยายสัญญากับนักเตะคีย์แมนไปแล้ว 5 ราย ประกอบด้วย บูคโยซาก้า แรมเดล วิลเลียมซาลิบา กาเบรียล มาติเนลลี่ และริดเนลสัน อย่างไรก็ตามยังมีนักเตะอีกจำนวนหนึ่ง ที่อนาคตในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมยังไม่แน่นอน โดย4แข้งต่อไปนี้กำลังจะหมดสัญญากับปืนใหญ่ ในช่วงหน้าร้อนปีหน้า และยังไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะได้ไปต่อในทีมของมิเกลอาเตต้าหรือไม่ จอร์จินโญ่ย้ายจากทีมเชลซีมาร่วมทีมปืนใหญ่ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเดือนมกราคมในปี 2023 พร้อมเซ็นสัญญาระยะเวลา 18 เดือน โดยดาวเตะวัย 31 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมา จากการลงสนามไป 16 นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ปืนใหญ่ ยกเครื่องแผงกองกลางครั้งใหญ่ ด้วยการเซ็นสัญญากับไคและดิแคมไรท์จากทีมเชลซีและทีมขุนค้อน ด้วยค่าตัวรวมกันมหาศาลมากกว่า 170 ล้านปอนด์ แน่นอนว่าการเข้ามาของไคและดิแคมไรท์ทำให้โอกาสลงสนามของจอร์จินโญ่ถูกจำกัดอย่างชัดเจน โดยกองกลางชาวอิตาลียังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกปีนี้ให้กับปืนใหญ่แม้แต่ครั้งเดียว จอร์จินโญ่กำลังจะหมดสัญญากับปืนใหญ่ในฤดูกาลหน้า โดยมีทีมบาร์เซโลนากำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และมีรายงานอ้างว่าทีมบาร์เซโลนาเตรียมจะคว้าตัวไปร่วมทีมแบบฟรีค่าตัวในเดือนมกราคมปีหน้าทันที ปืนใหญ่ยังมีออปชั่นขยายสัญญากับจอร์จินโญ่ออกไปอีก1 ปี โดยตัวแทนของดาวเตะทีมชาติอิตาลีออกมาระบุว่าเราได้คุยกันในเรื่องการต่อสัญญาแล้วหรือไม่ ในตอนนี้ยังไม่มีเลย เรามีสัญญาพร้อมออปชั่นจนถึงปี 2025 คนต่อมาโมฮัมเหม็ดเอเนนี่เขาเป็นนักเตะที่อยู่ในทีมปืนใหญ่มาอย่างยาวนาน หลังย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 7.4 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2016 โดยช่วงที่ผ่านมาโมฮัมเหม็ดเอเนนี่ก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็น 11 คนแรกได้แบบถาวร อย่างไรก็ตามรายงานข่าวว่ามิเกลอาเตต้าออกมาชื่นชมโมฮัมเหม็ดเอเนนี่ในสมาชิกคนสำคัญในทีม เนื่องจากประสบการณ์และความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว รวมทั้งยังโน้มน้าวใจให้ดาวเตะวัย 31 ปี ขยายสัญญาออกไปจนถึงปี 2024 ในฤดูกาลนี้โมฮัมเหม็ดเอเนนี่ยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับปืนใหญ่ โดยเจ้าตัวระบุว่าการพูดคุยครั้งแรก เมื่อผมเซ็นสัญญากับปืนใหญ่ พวกเขาถามผมเกี่ยวกับสิ่งที่ผมเห็นในอนาคต ผมบอกว่าผมอยากเป็นตำนานของสโมสรแห่งนี้ เขากล่าวในเดือนเมษายน ผมยังอยากเป็นแบบนั้น ผมอยากจะอยู่ที่นี่ให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะผมรักสโมสรแห่งนี้มาก ผมไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถไปลงสนามให้กับทีมอื่นได้อีกแล้ว มันคือเหตุผลที่ผมมาที่นี่ทุกวันเพื่อทุ่มเททุกอย่าง เพื่อให้แน่ใจว่าผมจะอยู่ที่นี่ได้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ สำหรับอนาคตของเขายังคงไม่ชัดเจน และดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากที่ปืนใหญ่ จะต่อสัญญากับเขาอีกครั้งในตลาดหน้าร้อนปีหน้า สำหรับเซดดิกเขาย้ายจากทีมเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมปืนใหญ่ในปี 2020 และดาวเตะวัย 32 ปีก็หลุดออกจากทีมตัวจริงทันที หลังจากเบนไวท์ย้ายเข้ามาร่วมทีมพร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาตัวเลือกอันดับหนึ่งของมิเกลอาเตต้า กองหลังเลือดฝอยทองใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วย้ายทีมแบบยืมตัวกับสโมสรฟูแลมและเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาเขาตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรอย่างหนักทั้งทีมทอฟฟี่โอลิมเปียกอสบิยาเรอันเบนฟิก้าแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังอยู่กับทีมต่อไป เขาออกมาระบุว่าเราสนับสนุนซึ่งกันและกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันแม้ว่าเราจะไม่ได้ลงสนามก็ตามทุกคนอยากลงแข่งขันและผมก็อยากเป็นตัวจริงอยู่เสมอมันคือสิ่งที่ทำให้ผมสามารถอยู่ในการแข่งขันของฟุตบอลได้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้ฝึกซ้อมทุกวันด้วยความมุ่งมั่นแต่ยังต้องตระหนักด้วยว่าเราต้องมีส่วนร่วมแม้ว่าบางครั้งเราจะไม่ได้อยู่ในทีมก็ตามมันคือแง่มุมที่ผมคิดว่าผมพัฒนาขึ้นมากที่ปืนใหญ่ในบางครั้งคุณต้องทำงานเป็นกลุ่มและไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองมากนัก เขายังมีชื่ออยู่ในทีมปืนใหญ่ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 และสามารถทำหน้าที่ฟูลแบ็กได้หลังจากที่ยูเรียนทิมเบอร์ได้รับบาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาลแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในระยะยาวของมิเกลอาร์เตต้า สำหรับรูนาสันเขาย้ายจากทีมดิชงในลีกเอิงมาร่วมทีมปืนใหญ่โดยค่าตัว 1.5 ล้านปอนด์ในปี 2020 และทำหน้าที่เป็นตัวสำรองให้กับผู้รักษาประตูตัวเลือกอันดับหนึ่งอย่างแบรนเลโนโดยช่วงที่ผ่านมาเขามีโอกาสลงสนามไปเพียง 6 เกมเท่านั้น ผู้รักษาประตูวัย 28 ปีถูกปล่อยแบบยืมตัวให้กับทีมจากเบลเยียมและทีมจากกรีกของตุรกีและกลับมายังทีมอีกครั้งเมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่การเข้ามาของดาบิดรายาก็ทำให้รูนาสันต้องย้ายไปยังคาร์ดิฟซิตี้ มือเก้าชาวไอร์แลนด์จะหมดสัญญากับปืนใหญ่เมื่อจบฤดูกาลนี้และถึงแม้ว่าปืนใหญ่จะมีทางเลือกในการขยายสัญญากับรูนาสันออกไปอีก 12 เดือนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาคงไม่เลือกที่จะใช้มัน